เพื่อนๆโซเชียลแคมทุกคนนะฮะก็มาเจออาร์มอีกคลิปหนึ่งนะฮะกับใบหน้าที่ค่อนข้างจะดูสดนะ ก็มีหลายๆคนหลายๆคนและก็หลายๆคนถามมาอีกแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องผิวขาวไม่จบไม่สิ้นสักทีหลังจากทำคลิปบอกไปแล้วใช่ไหมหล่อเรื่องที่เอ่อตอนที่ถ่ายในรถใช่ไหมครับแล้วก็อันนั้นนะคือผิวที่พี่พ่อบีบีส่วนผิวจริงพี่เป็นยังไงนี่คือผิวจริงของพี่นะฮะ ก็มันถามว่ามันขาวขึ้นไหมมันขาวขึ้นกว่าแต่ก่อนที่ไม่ดูแลตัวเองเลยแล้วทีนี้พอหลังจากบอกไปว่าพี่มีฉีดฉีดเป็นแต่ว่าพี่ไม่ได้ฉีดกลูต้านะพี่ฉีดเป็นเขาเรียกว่ากรดวิตามิน บี วิตามินอะไรพวกนี้ฮะซึ่งเป็นการเหมือนดีท็อกร่างกายเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงมากๆแล้วมีน้องๆหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่คะหนูแบบสู้ไม่ไหวจริงๆราคามันแพงเกินไปหนูเป็นนักศึกษาหนูไม่มีเงินขนาดนั้นมีวิธีไหนไหมหรือว่ากินอะไรไหมที่ให้ผลค่อนข้างใกล้เคียงกันสำหรับตัวพี่แล้วจริงๆอย่างที่ทุกคนรู้ว่ากลูตาไทโอนมันเป็นสารที่ช่วยทำให้ผิวของเรามันดูกระจ่างใสขึ้นซึ่ง มันมีมาเยอะมันมีมาหลายยี่ห้อมากๆเลยซึ่งมันมีมานานแล้วแหละตั้งแต่สมัยนู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเวลาเราเลือกกินเราก็ต้องเลือกที่มันโอเคแล้วส่วนผสมมันค่อนข้างดีไม่ใช่ว่าเป็นแต่กลูต้าแล้วแบบว่ามันเราจะกินไปแล้วแบบเฮ้ยอะไรก็ได้ยี่ห้อไหนขอให้มีคำว่ากลูต้าไม่ใช่นะฮะเราต้องดูส่วนผสมข้างในมันด้วยตัวที่พี่สามารถทดแทนการฉีดได้ เรารู้สึกว่าโอเคเห็นผลไวกว่ายี่ห้ออื่นก็จะเป็นอันนี้ มันเป็นกลูต้าฟอสต้าพลัสนะจ๊ะตัวนี้เป็นกลูต้าฟอสต้าพลัสอ๋อถ้าหลายๆคนเห็นนะพี่จิ๋วพี่จิ๋วพี่จิ๋ว วี อาร์ โซนะฮะเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่กับ ของเจ้าตัวนี้ถามว่าตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากอย่างอื่นยังไงเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเนี่ยมันมีสามสิบเม็ดใช่ไหมฮะเรากินวันละเม็ดก็ได้เดือนหนึ่งกล่องหนึ่งเดือนหนึ่งอันเนี้ย วิธีเราดูเนี่ยถ้าสมมติเราเลือกกลูต้าง่ายๆเลยก็ต้องดูส่วนผสมข้างหลังไอตัวนี้มันจะมีแบบกลูทาโอยกลูตาไทโอนมีวิตามินมงวิตามินดีสารสกัดจากนู่นนี่นั่นแต่ส่วนที่มันโอเคก็คือมันจะมีเนี่ยฮะกรดอัลฟาไลโปอิกนะฮะอัลฟาไลโปอิกมองเห็นไหมไม่เห็นแน่เลยกรดอัลฟาไลโปอิกมันเป็นกรดที่เหมือนว่าทำให้แบบว่าที่เรากินเข้าไปมัน reuse ขึ้นอย่างสมมติว่าเรากินกลูต้าเข้าไปอย่างเงี้ยครับร่างกายเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะจะมีสาระหน่อยนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะถูกเขาเรียกว่ามันจะดูดซึมได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีกรดอัลฟาไลโปอิกเนี่ยมันจะทำให้เหมือน reuse กลับมาใช้ได้เรื่อยๆมันจะทำให้การที่เรากินนั้นไปเนี่ยมันจะเห็นผลดีขึ้นเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกวิตามินต่างๆที่อยู่ในนี้มันมีวิตามินซีวิตามินอีอะไรอย่างเงี้ยพอมีกรดอัลฟาเข้าไปหรือรวมแม้กระทั่งกลูต้าเนี่ยมันจะส่งเสริมกันทำให้การกินไปหนึ่งเม็ดมันเลยรู้สึกไวขึ้นกว่าที่มันไม่มีกรดตัวนี้เข้าใจไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็เลยเออ แนะนำว่ามัน work แล้วที่สำคัญมันหาซื้อง่ายมากตัวเนี้ยมันมีในเซเว่นเซเว่นแล้วที่สำคัญพี่ไม่แนะนำให้กินที่มันไม่มียี่ห้อหรือไม่มีอย.ตัวนี้มีทุกอย่างนะฮะมีทุกอย่างครบเรียบร้อยผ่านอย.เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดบางอันไม่มีอย.เนี่ยมันปริมาณมันเยอะไปแล้วที่สำคัญเราก็ไม่รู้แล้วมีบางตัวนะฮะที่มันไม่มีอย.เขาเรียกว่าใส่สารฟอกเลือดเข้าไปเนี่ยอันตรายนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกอะไรก็พยายามเลือกโอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าโอเคขาวขึ้นไวดีเหมือนกันซาวนี่ดูล้ำมากค่ะ เจ๊แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องน้ำหนักน้องๆหลายคนถามว่าน้ำหนัก <laughs> ผอมลงไหมผอมลง แต่อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงผอมเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็รอไปหากินซะเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเพราะว่าตัวนี้มันก็โอเคแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอืมมันดีมันดีมันดีมันมันดีพอเหมือนกันแล้วก็น้องๆนักศึกษาน่าจะซื้อได้นะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกินพวกนี้เข้าไปก็อย่าลืมดูแลตัวเองภายนอกด้วยแต่ว่าตัวนี้กินเข้าไปก็ สักสักสักกล่องหนึ่งก็จะเริ่มรู้สึกแล้วล่ะนะอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามรู้สึกพี่ว่ามันไวกว่ายี่ห้ออื่นนะจ๊ะตอนนี้พี่ต้องขอไปแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะไม่ต้องมาบ่นนะว่าฉันใช้ของแพงรอบนี้ฉันก็แบบว่าสรรหานะฮะตัวที่มันกินแล้วโอแล้วมันเป็นแบบว่าแทนการฉีดให้ได้แล้ว น้องๆจะได้แบบว่าหลายๆคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเออซื้อนี้ไปแล้วมันก็จะได้ save ตังค์ด้วยแต่ถ้าเกิดมีตังค์นะฮะอยากฉีดทำอะไรทำไปเลยนะฮะแต่ถ้าไม่มีเอานี้ เวิร์ดไปแหละบ๊ายบายจุ๊บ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 แฮ่